เรานั้นเข้าอาศัยแนวป่าน่ากลัวแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ ที่ว่าน่ากลัวนั้นเพราะเป็นแนวป่าที่น่าสะพรึงกลัว ผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งยังมีราคะเข้าไปโดยมากย่อมขนพองสยองเกล้าเรานั้นอยู่กลางแจ้งตลอดทั้งคืนในราตรีที่หนาวเหน็บเป็นช่วงเวลาหิมะตกเราอยู่ในที่แจ้งในเวลากลางวันแต่อยู่ในแนวป่าในเวลากลางคืนคาถาน่าอัศจรรย์ที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนปรากฏแก่เราว่ามุนีผู้เสาะแสวงหาความหมดจดอาบแดดอาบน้ำค้างเปลือยกายทั้งไม่ได้ผิงไฟอยู่คนเดียวในป่าที่น่ากลัวเรานอนแอบอิงกระดูกผีในป่าช้าพวกเด็กเลี้ยงโคเข้าใกล้เราแล้วถ่มน้ำลายรดบ้างถ่ายปัสสาวะรดบ้างเอาไม้ยอนที่ช่องหูบ้างแต่เราไม่รู้สึกเลยว่ามีอกุศลจิตเกิดขึ้นในเด็กเหล่านั้นนี้เป็นพรหมจรรย์ในการอยู่ด้วยอุเบกขาของเรา